ไปแล้วไหมพวก
อ่าเริ่มค่ะ
เอาพี่แดนเริ่มค่ะ
สวัสดีครับ
น้องมาตรงกลางเลย
แป๊บนึง
วันนี้มารับบทพระเอกภาพยนตร์เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็วันนี้ได้ฤกษ์เปิดนะครับผมรอบสื่อมวลชนนะครับ
ค่ะ
Step Up to Runway ไปทางฝันฉันมีเธอ ก็ผมสำหรับตัวผมก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกนะครับผมรับบทเป็นมาวินครับมาวินจะเป็นหนุ่มทายาทนักธุรกิจที่แบบว่ามีความติดดิน มีความแบบ มีความใจดีที่แบบว่าช่วย support นางเอกอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นตัวส่งเสริมในการไปตามฝันของเขาอย่างเงี้ยครับ
จริงๆเหมือนตัวเราแบบมันมาในแนวแบบ
ครับ
ของการเป็นซีรีส์วายที่เป็นคู่จิ้นพอฉีกแนวมา
เล่น
บุกเล่นเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะฐานแฟนคลับก็ยังสนับสนุนเหมือนเดิมหรือว่าไง
ครับ โอ้ให้การตอบรับที่ที่ดีนะครับ เพราะว่าแฟนๆก็น่ารักมีการมาให้กำลังใจตลอดอย่างอย่างวันเนี้ยวันรอบสื่อเขาก็มาให้กำลังใจเรามาดูไปพร้อมๆกับเราอะไรอย่างเงี้ยผมแล้วเรายังมีรอบพิเศษเราดูด้วยกันอีกอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
จากซีรีส์กับภาพยนตร์มันแตกต่างกันเยอะไหมคะ
ต่างกันขนาดไหน
อ๋อไม่ไม่เยอะครับด้วยความที่เราถ่ายทำก็จะถ่ายทำคล้ายๆกัน แต่ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยเราจะมีความแบบกระชับภายในหนึ่งชั่วโมงกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมในการแบบทุกคนก็จะเล่นเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยครับผม
แต่จริงๆส่วนตัวก็คือเหมือนแบบพอพอเราเล่นซีรีส์วายกระแสมันแบบมามากในเรื่องของความนิยมอะไรอย่างเงี้ยแต่พอฉีกแหวกแนวแยกคู่กันออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
มันกลัวกระแสมันจะเปลี่ยน
ว่ากระแสมันมัน drop ลง
อ๋อ ผมว่าก็เป็นอีกแนวหนึ่งให้ทุกคนลองเปิดใจดูเพราะว่าด้วยความที่วันนี้ผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันด้วยเป็นวันแรกที่เราได้จะได้ดูพร้อมกันด้วย ไม่รู้ว่าตอนถ่ายทำเนี่ยเราถ่ายทำกันมาค่อนข้างไม่ไม่นานมาก แต่ว่าเอ๊ะตัดต่อมาแล้วจะจะเป็นยังไงนะอะไรเงี้ยเลยอยากไปดูพร้อมๆกันเหมือนกันครับอยากให้ทุกคนลองเปิดใจดู
แต่ส่วนตัวพอมารับบทพระเอกของภาพยนตร์เนี่ย
ครับ
อะไรมันคือเสน่ห์แล้วพอเราเล่นซีรีส์วายมาแล้วมาเล่นมาเล่นภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ผมว่าเสน่ห์ผมต้องถามพวกพี่ๆดีกว่าว่าเสน่ห์ผมอยู่ตรงไหน <laughs> ผมก็ยังก็ผมว่ามันเป็นความ ภาพยนตร์เรื่องนี้มันเป็นแนวสร้างสรรค์แนวแบบว่าเกี่ยวกับการทำงานของวงการเบื้องหลังซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ยมันทำให้เหมือนแบบ คือเราก็ เหมือนมาลองรับบทอีกบทบาทหนึ่งที่เราไม่เคยรับอย่างเงี้ยครับผมใช่ครับ
ตอนที่เขาติดต่อไปคิดนานไหมสำหรับบทนี้ที่เราต้องมาเล่น
ติดต่อไปคิดนานไหมก็ผ่านกระบวนการของบริษัทนะครับของทางช่องแปดแล้วก็ทุกๆที่คือเขาพูดมาแล้วว่าโอเคเราที่เนี่ยแหละก็ก็ลองเล่นดูอะไรอย่างเงี้ยผมก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกด้วยก็ก็โอเคครับ
พอเป็นเรื่องแรกกดดันไหมคะ เพราะว่าหลายคนก็จะคาดหวังอะไรเงี้ย
เออเป็นพระเอกภาพยนตร์เรื่องแรก
ครับ ถามว่าพระเอกก็เรื่องนี้ก็มีหลายหลายคนอยู่นะครับผมผมสำหรับผมก็กดกดดันอยู่นิดหน่อยก็เพราะว่ามันก็เป็นเราก็อยู่มาอยู่บนหน้าจอที่แบบว่า
เออ
cinema อยู่ในทั่วประเทศนะครับก็ทำให้แบบ คือก็เป็นความ หวังว่าทุกคนจะสนุกไปกับเราอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อย่างหลายๆคนที่ชื่นชอบเราจากการเล่นซีรีส์วายจะมีโอกาสได้เห็นแบบเป็นซีรีส์วายออกมาให้เห็นไหมคะ
ครับ ซีรีส์วายครับผมตอนนี้ก็รอผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมที่เอ็นดูที่บทบาทที่ ที่แบบเหมาะสมกับเราแล้วก็ตอนนี้เราก็เพิ่งถ่ายจบไปหกศูนย์เก้าแล้วเป็นนายหรืออะไรต่างๆก็ตอนนี้ก็ไปดูย้อนหลังกันก่อนแต่ว่าเรื่องต่อๆไปเนี่ยจะเป็นเรื่องอะไรก็เดี๋ยวไปว่ากันอีกทีครับ
อย่างนี้พอแยกกันออกมาแฟนคลับแยกเป็นบ้านเรากับบ้านอะไรเลยไหมคะ
แต่ถ้าเรา
อ๋อกับกับฟลุกใช่ไหมครับกับฟลุกเนี่ยเราจะมีเป็นบ้านแบบ
ค่ะ
official แล้วก็มีอ่าแยกกันสองคนคือทุกคนรู้จักกันละเพราะว่าเป็นครอบครัวด้อมอบอุ่นอาจจะไม่ได้แบบใหญ่มากแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเราปองรองไว้ด้วยกันอะไรครับผมทุกคนรักกันอะไรครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอเราโตมาจากวายอะไรเงี้ยเรากลัวคนไม่อินไหมคะ
โตมากับวายโกไม่อินไหมไม่ไม่นะครับด้วยความที่ผมว่าแฟนคลับน่ารักเข้าใจเพราะว่าทุกๆผลงานของเราเนี่ยเขาจะให้การ support เสมอไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามคือแบบงานต่างๆคือเราจะได้กำลังใจที่ดีของเขามาตลอดอย่างเงี้ยครับ
support เสมอ
ถ้าวันหนึ่งมันต้องมีผลงานแบบที่ไม่ใช่คู่จิ้นเราอะไรอย่างเงี้ยมันโอเคไหม
ครับ โอโอเคครับโอเคเพราะว่ามันก็เหมือนเป็นการเราก็คือเอ่อเด็กคนหนึ่งเนาะที่แบบว่าได้ทำงานหลากหลายแล้วก็มีเหมือนสะสมชั่วโมงบินไปเราก็ดีใจที่เราได้ทำงานที่หลากหลายมากขึ้นได้ฝึกประสบการณ์ตัวเองครับให้เราได้แบบมีประสบการณ์มีความแบบชำนาญด้านนี้อีกต่อไป
โปรเจกต์ใหม่ๆได้ข่าวว่าจะมีโปรเจกต์ใหม่ด้วยแย้มหน่อยเป็นอะไรยังไงครับ
โปรเจกต์ใหม่เหรอครับก็ตอนนี้เนี่ยที่ที่แน่ๆแล้วก็คือจะเป็น fan meet ที่ของซีรีส์เชือกป่าน You and Us วันที่สี่ นะครับผมสี่มีนานี้ ห้าห้าห้าเห็นไหมแฟนคลับน่ารักแฟนคลับบอกด้วยใช่วันที่ห้ามีนาคมนี้เราก็
อ่าใช่ไหมนะจ๊ะ
จะไปโชว์กันแล้วก็จะมีโปรเจกต์ต่างๆที่ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นพิจารณาแล้วก็อยู่ทางผู้ใหญ่อยู่อะไรครับ
อย่างกับทางช่องแปดจะมีไหมแต่ว่าจะมีเป็นแบบแนวพิธีกรอะไรรวมตัวกันอะไรอย่างนี้เหรอโอม
อ่าอะอะไรนะครับ
เออ ทางช่องแปดอะไรอย่างเงี้ยมีรายการพิเศษ
ทางช่องแปด อืมใช่ครับคือตอนนี้มีโปรเจกต์ที่เป็นโปรเจกต์ใหม่ของทางทางช่องแปดเป็นโปรเจกต์ที่เหมือน รวมหนุ่ม ที่มีความแบบเป็นตัวของตัวเองในแต่ละคนมาแบบสร้างสรรค์แบบว่า
เออ
ผลิต เอาความเป็นตัวเองออกมาให้ทุกคนได้เห็นนะครับผมว่าเป็นยังไงเป็นรายการที่แบบอยากให้ลองเปิดใจดูว่าสนุกแน่นอนอะไรครับ
มันจะเป็นเหมือนวาไรตี้หรือว่าเที่ยวกินหรืออะไรยังไง
ก็เป็นไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนที่แบบว่าอย่างบางคนชอบกีฬาบางคนชอบเที่ยวบางคนชอบยังไงก็จะแบบขุดข้างในเบื้องลึกของแต่ละคนออกมาเหมือนเหมือนรายการที่ผมก็ตื่นเต้นไปกับโปรเจกต์นี้เหมือนกันครับผม
เพราะเราก็เป็นหัวหน้าในแก๊งเลย
โอ้โหอย่าเรียกว่าหัวหน้าแก๊งเลยครับเพราะว่า
หรือยังไง
เพราะว่าพี่ๆก็มีพี่พี่ตะวันพี่อะไรคือแบบว่าเขาก็เป็นรุ่นพี่ที่แบบเราก็เป็นเป็นลูกน้องดีกว่าผมอยากเป็นลูกน้องไม่อยากเป็นลูกพี่
จะเริ่มประมาณไหนอะไรตอนไหนยังไง
ก็ตอนนี้ก็อยู่ในการ process ของคุยกับทางผู้ใหญ่ผู้ใหญ่กำลังคุยกันว่าโปรเจกต์นี้มันมันจะเป็นดำเนินไปแบบไหนผมกำลังวาง character ของแต่ละคนอยู่เองครับ
อ่ะใช้โอมฝ่ายรอบครับภาพยนตร์งานโอม
อ่าผลงานใช่ไหมครับก็ฝากผลงานครับภาพยนตร์ครับเรื่องนี้ Step Up to Runway ปลายทางฝันฉันมีเธอครับผมแล้วตอนนี้ผมก็ถ่ายทำละครวิญญาณแพทย์สยาอยู่ครับแล้วก็จะมีซีรีส์ที่สามารถไปย้อนหลังได้หกศูนย์เก้า Love at Night หรือว่าจะเป็นเชือกป่านด้ายแดงต่างๆก็ไปเจอกันได้ครับ
เอ๋ขอบคุณโอมครับขอบคุณครับอาถ่ายรูปอินเสิร์ตนะ